สวัสดีครับวันนี้กับ channel ครับซึ่งในวันนี้นะครับเราครับจะมาเล่นเกม Mini World บักอาน EP 3ของกับปากกัวนะครับ100ด่านเราจะมาเล่นให้จบเลยนะครับทุกคนนะ คืออันนี้เราถ่ายคลิปเดียวไปเลย ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมพี่อะ cast เกมแล้วใส่เสื้อนี้ตลอดเพราะว่า ก็คือเรา cast ตอนกลางวันอันนี้ตอนกลางวันนะทุกคน แล้วก็บางคลิปเราก็ cast ตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางคืนเราใส่ชุดนอนแล้วมันไม่หล่อนะทุกคนก็เลยใส่ชุดนี้ไปเลยนะทุกคน <laughs> ก็ใส่ประจำนะคะทุกคนใส่ประจำเวลา cast เกมนะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเพื่อนทักมาอีกแล้วไม่ต้องเล่าเขาไม่ทักแล้ว <laughs> ทุกคนแล้วก็ไปเริ่มไปเลย คือเราต้องกระโดดไปให้ถึงข้างบนให้ได้อะคืออ่ะอุ้ยข้างบนคือหลานคิดเลขหรือเปล่า คือเราผ่านด่านเสียงโนมาแล้วใช่ไหม ยังไม่ทันทำอะไรเลย ผมทำอะไรผิด เดี๋ยวไอ้ด่านนี้มัน เฮ้ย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 อยากใช้ shop บ้างอ่ะทุกคน ยังไม่ได้อุดหนุนเขาเลยนะ อุดหนุนบ้างไหมโอเค อุดหนุน เดี๋ยวเราขออุดหนุนเขาก่อน เอาอุดหนุนอะไรดี เออหมาฝรั่ง อ่ะ เอาไม่มีเงินขอนไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้เฮ้ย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 อันนี้น่าสนใจอ่ะได้ปะ ได้ปะโอ้โหคันเนี้ยคันนี้ไม่พออีก นี่นี่โอ้ยต้องทำไง ทำไง อุ้ย skip level บองบอง ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยเฮ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ย แล้วผมทิ้งไอ้ตรงที่มันนี่ไปตอนไหนอะ ให้มันเป็นปุ่มตายอะไม่เป็นไรหรอก มันอยู่ในเป้หรอกปะอุ้ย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  ชาเนีย อุ้ย ชาเนียตกแล้วไม่ตายด้วย ครับ ชานีขอชาเนียหน่อยดิ ชาเนีย ชาเนียกระโดดอย่างนี้ไม่ได้เลยปะอุ้ยชาเนียกระโดดไม่ได้ด้วยอะทำไงดี ชาเนียเราต้องแบบ คือชาเนียมันจะเพิ่มความเร็วนะเฮามอก็คือเพิ่มเลือด อ่านไม่เป็นอ่ะอุ้ยชาเนียก็เร็วเกินไป คราวนี้เขาจะใช้มุกแล้วนะ อันนี้เขาอะไร เขาวงกลม อันนี้เขาอะไร เขาวงกตอันนี้เขาอะไร เขาแพะ เออ เขาแพ้ไม่ได้ เอาไปว้าย เกินแล้วก็ตายอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรออ้าว ปัญหาหนักแล้วนะทุกคน ปัญหาหนักแล้วนะสิ แต่ไม่รู้ละ เราไปถึงทุกคนเราไม่ได้โกงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกแล้วเข้าใหม่แป๊บนึงนะเราก็เดี๋ยวเราไปรับไอ้นี้ด้วยนะครับทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบบินข้ามไปไอเนี่ยเลยอะที่เราจุดเลยเพราะว่า มันโกงอะมันยึดเราไปอะของอะ เดี๋ยว เราก็ต้องกดอย่างนี้ก่อนไม่ใช่สิกดอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็กดคำว่า กดชุดตกแต่ง แล้วก็ยังไงต่อ เฮ้ยมันไม่มีให้รับเหรอ เฮ้ยทำไมไม่มีให้รับอ่ะ ใจดีหน่อยชี อันนี้ไงทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะเดี๋ยวเราเข้าแมปที่เราต้องการแป๊บนึงนะทุกคนนะ เล่นเดี่ยว แล้วเราก็จะซื้อหมาฝรั่งบินไปไม่ใช่ดิ ซื้อไอ้ rocket อะ คือเราจะซื้อเดี๋ยวเอาซื้อแบบไม่ได้มานิดนึงเนี่ยอย่างนี้ปะ อ่ะซื้อเลย โกดังโกดังโอเคโกดังจรวดมินิยืนยันเปิดของสำเร็จโปรเช็คในเป้ บ๊ายบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยเลยเลยเหรอเลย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 เฮ้ยไม่ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ด่านนี้ ไม่ต้องมานับด่านดิทุกคนเดี๋ยวมันเอาด่านนี้แหละด่านนี้แหละด่านนี้แหละทุกคนด่านนี้แหละ save เอ้ย save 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 เร็วพอดีเลยก็ รึบอ่ะต่อไปรึบอ่ะต่อไป โอ้ย ต้องคิดคำนวณนิดนึงอุ้ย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 โอเคเรียบร้อย ปาปีป้าปาปีโปปาปีป้าปา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนท่องเลยดิโอ้ อ่ะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ก็ อันนี้อะไรเขาวงกลมอันนี้อะไรเขาวงกตอันนี้อะไรเขาน้อยอันนี้อะไรเขาใหญ่ อ่ะต่อไป อ่ะ52เริ่ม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 อุ้ยง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะ อ่ะ มันจะถึงด่านคิดเลขยังเนี่ย ด่านคิดเลขไอตรงอุ้ยจะถึงแล้วอ่ะ ใช่ปะ มันคิดเลขเลยอยู่ข้างบนอุ้ยจะถึงแล้ว ปาปีปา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 เปปาโปปี อุ้ยอุ้ยทำไมอ่ะอุ้ยเราจบแล้วอ๋อ ปะ ปา ติโท อุ้ย ปาปีปาปาปาปอปาปอปีปอปู อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร หรือว่าเสียงผีอ่าไม่ใช่ ทุกคนอ่ะเอาอ่ะเราขอเล่นมุกนี้เหมือนเดิม อันนี้เขาอะไรเขาวงกดอันนี้เขาอะไร เขาวงกลมอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาอะไร อันนี้เขาใหญ่ อุ้ยเล่นมุกระผาด รึบเฮ้ยเฮ้ยจะถึงด่านคิดเลขแล้วอะ ไอเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วแน่นอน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 โอ้โหอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละปัญหา ปาปีป้าปาโปปู เอาใหม่แล้วกัน อันนี้เขาลายอันนี้เขาวงกลมอันนี้เขาลายอันนี้เขาวงกตอันนี้เขาลายอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาลายอันนี้เขาใหญ่อันนี้เขาลายอันนี้เขาควายอันนี้เขาลายอันนี้เขาแพะอันนี้เขาอะไร เขาตาย เขาตาย อันนี้เขาอะไรอันนี้เขาวงกลมอันนี้เขาอะไรอันนี้เขา เขาวงกตอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาแพะอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาควายอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาตาย เดี๋ยวนะอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาใหญ่โอ้โห เดี๋ยวโคตร อันนี้ป้าป้าโปปีปาปี ปาปีป๊บ ป้าเกียจับจังหวะได้เลยปาปีโป๊ปาปาโปปาปีปี อุ้ย <laughs> กีดันลั่นกีดันลั่นเลยอะ ไม่รู้นะเขาจะได้ยินหนูหรือเปล่าเอ้ยไม่ได้ยินผมหรือเปล่า หนูนำผู้หญิงแล้วจ้ะหนู ประกาศฉันขอละหนู อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรฉันตกอีกแล้วอ่ะ ปาปีปาปาปูปูปาปาเปปาปีปาปีปูปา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 โปปาปี คือมันถ้าเราไปดูเทคนิคก็คือเราต้องงี้ ไม่ใช่แหละ เอากี่ด่านรั้วอ๋อ ก็แค่เนี้ยโอ้ ทุกคนนั่นด่านคิดเลขมันอยู่ข้างบนเราแล้วอ่ะไอ้ อ่านคิดเลขมันอยู่ข้างบนเราแล้วโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะเราไม่ยิ่งไม่เก่งคณิตศาสตร์เก่งแต่กิโลกรัม เก่งแต่ประวัติศาสตร์ไม่เก่งคณิตศาสตร์คนละเรื่อง เก่งแต่ภูมิศาสตร์ เดี๋ยว ปริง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  ไอ้ด่านกากาแค่นี้ยังไม่ผ่านอีกเอ้ย double kill double kill เดี๋ยวต่อไป double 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 kill Double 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 ยากมากที่สุดในจักรวาลอุ้ยเราต้องพูดอย่างนี้นะทุกคน เริ่มโอ้โหย ลืมกด shift เดี๋ยว เดี๋ยว กด shift ก็ยังไม่ผ่านเลยโอ้ยเขาหัวร้อนแล้วนะเราหัวร้อนแล้วนะ ก็เป็นแบบที่ไม่ได้ยากอะไรนะก็หัวร้อนทำไมล่ะ เราจะหัวร้อนเพราะด่านนี้นั่นแหละไอ้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยแหละแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยแหละ ฆ่าใครฆ่าคน เราเกลียดด่านนี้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 อุ้ย ว้าว double kill double kill double kill ขอเชิญทุกท่านมาพบกันกับปากัวยากยาก ยากที่สุดในจักรวาลเลย โหใช้ความเร็วใช้ความเร็ว ใช้ความเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย จริงจริงฟุก นี่ไงเอลูด่านเนี่ยแหละที่เราบอกตั้งแต่ EP 2 EP 1นั่นแหละ ในเนี่ยแหละแต่เรารู้เทคนิคแล้ว นี่เทคนิคหรือเทคนิค โอ้โห บอกแล้วเทคนิคหรือเทคนิค หนึบมาก เทคนิคไง เป็นบ้าไปแล้ว ยิ่งเกลียดอยู่ยิ่งหัวร้อนอยู่ หัวร้อนทำให้หัวร้อนหัวร้อนทำให้หัวร้อนหัวร้อนทำให้หัวร้อนหัวร้อนทำให้หู อ่ะอย่างนี้แล้วกันมุกเดิม เดิมเลย อันนี้เขาอะไรเขาวงกลมอันนี้เขาอะไรอันนี้เอ้ยอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาวงกตอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาแพะอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาควายอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาใหญ่ เอาใหม่ อันนี้เขาอะไรอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาใหญ่อันนี้เขาอะไรอันนี้เขาวงกลมอันนี้เขาอะไร อันนี้เขาวงกตอันนี้เขาอะไร อันนี้เขาแพะอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาควายอันนี้เขาอะไรอ่ะ อันนี้เขาตาย <laughs> มันถึงเขาอะทำไมเขามาเก่งฉันอะเขาตายเลย <laughs> อันนี้เขาอะไรเขา อะไรอะ อ่ะ เป็นเขาชาวเขาอันนี้เขาอะไรอันนี้ชาวเขาอันนี้เขาอะไร จบแล้วจบ ฉันรักเธอทุกนาทีฉันรักเธอทุกนาทีเย้ อันนี้แหละง่ายสุดเลยไม่ใช่ดิยากสุดสุด มีไหวเร็ว เราไปกระโดดดีเหอะดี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 เฮ้ยเสียวอะเสียวกระตก ดีดีเฮ้ยทำไมดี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  อัสมาลิสมอันสมาลิสมส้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 มเจียวส้มเปรี้ยวมากเลย อัมอมาลิส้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 มตำ <laughs> โอ้ยเฮ้ย <laughs> ส้มตำ ส้มตำก็มี อามาลิส้มตำอารามิส้มหม่มอารามิส้มปมส้มตำมารับส้มตำตี <laughs> ส้มตำอารามิส้มตุมอารามิส้มติมอารามิส้มป้าอปโทอปติเทเทนะ เพิ่งไป10 ด่านแล้วจะจบคลิปอีกแล้ว เสียงกระดาษอุ้ย กลับมาด่านเดิม บ๊ายบาย เราไม่ไหวกับปากวันนี้แหละ เราไม่ไหวละ ไอตรงไอเนี่ยแหละไอตรงเนี่ยแหละ ไม่ไหวแล้ว คะแนนมินิไม่เพียงพอคะแนนมินิไม่เพียงพอ คะแนนไม่มีไม่เพียงพอ เนี่ย คะแนนมินิเพียงพอด้วย สองอันคะแนนมินิไม่เพียงพอ ซื้อได้แค่เดียว เฮ้ยก็ผิด คะแนนมินิไม่เพียงพอคะแนนมินิไม่ คะแนนมินิไม่เพียงพอคะแนนมินิไม่เพียงพอคะแนนมินิไม่เพียง ไม่เพียงตด คะแนนมินิไม่เพียงพอคะแนนไหมเนาะ คะแนนมินิมีเพียงพอคะแนนมินิไม่มีเพียงพอแล้วกระโดดเลยก็ได้ดิคะเนี่ย มีเทคนิคก็ไม่ใช้ทุกคน เทคนิคมีก็ไม่ใช้ทุกคนดูดิ ดี เราเริ่มหัวร้อนแล้วนะ โอ้ยไม่เป็นไรดิงดิงดิงติงซัมมาลาลิเซอร์อะไรอะเราก็ทานหมดแล้ว ลัมมาลาดิเสมดิมดาราบิชมชัมดารินชัมชี อัมมาลาดิสมอุมมาลาลาซัมอิมบะรุตัมเต็มตีตุมบะลาดิเซเดแล้วปชังกาสังเดสังดง63แล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่งมาแค่10ด่านเอง องค์อมฤตจำติงแล้วไม่ได้ตกปังเดลบิตรงตัง สิงแล้วเลิศจังโอ้โหผ่านไปแค่10 13ด่านเองจะจบคลิปอยู่แล้ว เบื่อทักข้องมากเลยนะ <laughs> อะไรแบบ จะจบคลิปอะ ผ่านไปแค่1ด่านยังจะจบคลิป <laughs> แต่ก็แบบไม่อยากเปิดเผยตัวตนอะที่จริงอะมีหลายคลิปมากเลยนะ ที่ <laughs> แบบแต่ก็ไม่รู้ตัวว่าเปิดเผยตัวตนอะคือคลิปแรกก็คือคลิปเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ ร้อยเอ็ด <laughs> ที่ร้อยเอ็ดอะ EP 4อะคือตอนนั้นที่เราแบบถ่ายกบใช่ไหมทุกคนถ่ายกบอยู่อ่าวฮักเดินมา <laughs> อุ้ยตากล้องเขินเลย แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปรีวิวรีสอร์ทนะทุกคน EP 1หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือเราอะถ่ายอยู่ดีๆคือไปเห็นห้องน้ำใช่ไหมคือแบบตากล้องจะท้อโดนกระจกอะ <laughs> ตาดีมากเลยนะ ขนาดเพลงคำทูอะโทรศัพท์ตก <laughs> ยังเห็นเลยอะ <laughs> โอ้ตากล้องโกรธ <laughs> ไม่ให้ปิดคลิปเลย <laughs> งานเวรกรรม <laughs> เวรกรรม เวรกรรมเวรกรรมเวรเวรเวรกรรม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 เวร ไอ้ตรงที่เราไม่ได้นี่แหละ เวรกรรมเวรกรรมเวรเวรเวรกรรมเวรกรรมเวรเวรเวรกรรมเวรเวรเวร ฉันโกรธจริงจริงที่เธอ <laughs> ฉันโกรธจริงจริงที่เธอติงนางนางฉันโกรธจังจังที่เธอติงนางนิ่ง ฉันโกรธจริงจริงที่เธอติงนงนาง เกมน้องนางที่พี่ไม่ให้และพี่ก็ไม่ให้เธอ ดวงหรือไทยและเพลงอะไรมันก็ไม่มีเธอนั้นแค่ให้ เฮ้ยเพลงอะไรวะ โอเคฮะต้องใช้มุกเดิมแหละ อันนี้เขาอะไร เขาวงกลมอันนี้เขาอะไร ช่วยก่อนเถอะอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาวงกลมอันนี้เขาอะไร อันนี้เขาวงกตอันนี้เขาอะไร อันนี้เขาใหญ่อันนี้เขาอะไร หนึ่งอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาอะไร อันนี้ เขาแพะอันนี้เขาอะไร อันนี้เขาควาย อันนี้เขาอะไรไม่ใช่ สงสัย แบบนี้มันตลกมากที่ <laughs> มีมุก64แล้วทุกคน ชุดหนึ่งแล้ว พักก่อนไหมไม่พัก โอ้โหล่วงมันเต็มเต็ม ตึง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 ติง เร็วเกินเราจะเอาแบบซิ่งซิ่งเลยอะซิ่งเลยอะ คือแบบขนาดกดชิปยังแบบซิ่งอะทุกคน เราต้องหาช่องว่างว่างว่างอุ้ยทุกคน ดูนี่ดิอู้ ดูไหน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 ตก double อ่ะเมื่อกี้ speedrun ไปแล้วทุกคน speedrun ก็ speed learn speed learn ก็ speedrun โอเคเรียบร้อย speed learn speedrun speed learn speedrun speed learn ดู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  หัวเราะกันแบบนี้มากไปเร็วนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดดิ่ง อย่าลืมไปถ้ากดแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับผมหัวร้อนมากแล้วบ๊ายบาย หัวร้อนสุดๆเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งเกลียดคลิปนะ เราจะมีภาพใดให้ดูภาพหนึ่ง แล้วขอวาดเองเลยแล้วกันเพราะว่ามันหัวร้อน ขอวาดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ เปิดใช่ดิ ผมวาดภาพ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  เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยอะไรเนี่ย แล้วก็ แล้วก็ เขียนว่าหัวร้อน ร้อนเป็นไฟ หัวร้อนเป็นไฟแล้วนะทุกคนอาจจะเห็นว่าเราอะเขียนว่าไฟทำไมเพราะว่าหัวร้อนจนหัวเป็นไฟอยู่แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย